สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดู กล้วยแดงอินโดนะครับ ต้นนี้ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ นี่ครับ ดูใบของเขาครับทุกคน สวยมากครับ ตรงนี้มันจะเป็นลายพายุฝนนะครับ เป็นแค่ช่วงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่เป็นนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกใบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ช่วงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีแดงครับ แดงตัดมาตรงเขียวนะครับ ใบนี้จะเริ่มสวยแล้วครับ นี่ครับทุกคน ใบนี้ก็จะมีลายพายุฝนครับตรงนี้ นี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะสวยมากเลยครับ เหมือนที่เขา ได้ราคากันก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ช่วงตรงเขียวนะครับ ต้นนี้จะมีความเป็นพิเศษนะคือ จะมีเขียวแบบนี้ครับ ทุกใบเลย นี่ครับ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ นี่ครับ เขียวมันจะออกเขียวสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ จุดสวยมันก็อยู่ตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้จะมีตัวแดงนะครับ ตัวแดงโผล่ออกมานะครับ ทุกคน เห็นไหมครับ โผล่มาจากตรงเขียวนะครับ จะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ มาดูหลังใบของเขากันครับ นี่ครับทุกคน หลังใบของเขาครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ตัวลำต้นนะครับนี่ครับลำต้นประมาณ1 นิ้วนะครับ ตรงนี้ต้นนี้เป็นยอดตันนะครับ ที่เอามาตอนแรกเป็นยอดตันนะครับ เลี้ยงประมาณ2 เดือนนะครับ หน่อไม่โผล่นะครับ แต่พอตัวลำต้นมัน เริ่มเหี่ยวนะครับ จะมียอดพุ่งออกมาจากตัวลำต้นมันนะครับ แล้วพอมันได้ออกมาจาก ตัวหน่อมันนะครับ มันก็พุ่งเลยครับ พุ่งมาแบบเร็วเลยครับ ตัวนี้ใช้เวลา2 เดือนนะครับ ที่ขึ้นมาอย่างนี้ ที่อยู่ในยอดตันประมาณ2 เดือนกว่าครับ ไม่ออกมาสักทีครับ เกือบเน่าครับ ดีที่รากมันยังเดินดีนะครับ นี่ครับ ต้นมันก็เลยโตขึ้นมาได้ครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนกระถางได้แล้วนะครับ ทุกคน หน่อก็พร้อมจะออกแล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ